สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็บรรยากาศก่อนเข้านอนนะครับ นอนซุ้ม นี่ครับ บรรยากาศนอนซุ้มนะ นี่ ทางออกอยู่ไหนครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมครับ มองไม่เห็นเลย โอ้ ครับ สนับสนุนโดย <laughs> เป็นเสื้อหัวหน้านะครับ เสื้อบ่าวเฒ่า นี่เลยยังหล่อ <laughs> แล้วแกให้เสื้อมาใส่นะครับ ใส่นอนอุ่นนะครับ เสื้อตัวนี้ แต่เขาเรียกว่าไม่มีขายนะครับ เป็น limited edition นะครับ เสื้อบ่าวเฒ่า เอาให้ดูอีกรอบ ทำไมหน้าบ่าวเฒ่าเป็นแปลกๆ <laughs> แล้วก็จะเขียนว่าฮักนะ Channel นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาเบิ่งกระสุมครับ ภาษาไทยบ่ค่อยปานใด เอาเป็นภาษาอีสานบ้านเฮา ก็จะมีหนึ่งเลย รีวิวเลยครับ หลอดไฟ อันนี้เป็นปีกไม้ ไม้กุงนะ แข็งแรงทนทานนะครับ หลังคา โอเค หลังคา รองเท้าแตะหนึ่งคู่ พัดลม ยาวๆ เลยนะครับ ก็จะมีโคมไฟ บ้านเฮาเอิ้นโคมไฟไต่เขียด เครื่องเสียง นาฬิกา น้ำโค้กนะครับ ไฟ ชาร์จแบตโทรศัพท์ อ้าว เตียง นี่ เตียงนอน ผ้าห่ม จบแค่นี้ครับ ชีวิตลูกผู้ชาย ไม่คิดอะไรมาก นอนนานะครับ นี่ครับ ไม่เปิดนะครับ พัดลมมัน อากาศมันโฟลว์ แล้วก็เรียงก้อนฟางแบบนี้เลยครับ โอ้ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม เป็นห้องสบายส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ก็นอนแบบไม่มีเตียงตัวนี้กับเก้าอี้ตัวนี้ก็ประมาณสี่คนนะครับ นอนสี่คนสบาย นี่คือประตูนะครับ นะ ผลักออกไปก็จบแล้วนะครับ ประตู นี่ครับ ชีวิตอีสานบ้านเรานะครับ ผู้ใดอยากกลับบ้านมานอนกระสุมหนาวๆ สบายใจ เชิญนะครับผม ทุ่งนาผมก็ได้นะครับ นอนเพื่อนกัน ทำเป็นหลังให้เลย กองไอ้ฟางอัดไว้ 200 กว่าก้อนนะครับ จะทำกี่อันก็ได้ ปีกไม้มีเยอะนะครับ ใครจะมาพักผ่อนสบายๆ ชิวๆ นะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม